สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ให้ให้ผมตรวจมอเตอร์ไซค์ก่อนเอาตรวจอะไรพี่เอาก็ต้องตรวจเบรกต้องตรวจไฟต้องตรวจ ไฟเลี้ยวอะไรอย่างงี้เออก็ก็ก็ตรวจไปเถอะ ก็เขาตรวจเสร็จปุ๊บเขาว่าปรับเจ็ดร้อยปรับเจ็ดร้อยอะไรพี่ รู้ไหมว่าเขาพูดอะไรเขา
แต่ก็เอาใหม่
เอาใหม่เร็ว
อารมณ์ไปแล้วอ่ะ
<laughs> จะเล่าใหม่เลยเออตำรวจเรียกแล้วไงต่อ
ไม่ก็ตำรวจบอกว่าเราขับเลนผิดอ่ะแต่ขับเลนซ้ายสุดอ่ะตำรวจจะให้เราขับเลนไหนอ่ะเออก็เลยเราพูดแบบนั้นไปอ่ะแล้วก็เขาว่าอ๋ออ๋ออ๋อก็ ก็ก็ต้องโดนปรับห้าร้อยแล้วโดนปรับอะไรอ่ะเขาขับเลนผิดนี่ผมไม่ได้ขับเลนผิดนะถ้าอยากให้เราโดนห้าร้อยเขียนเขียนใบสั่งดีเดียวผมไปจ่ายที่ตำรวจสถานีตำรวจเองอ่ะ
อันนี้พูด พูดภาษาไทยเลยเหรอ
พูดภาษาไทยเลยจอนโมโหเลยอ่ะจอนรีบเลยจอนโมโหเลยพูดภาษาไทยไปอ่ะแล้วก็อ๋อเดี๋ยวงั้นให้ให้ผมตรวจมอเตอร์ไซค์ก่อนเอาตรวจอะไรพี่ เอาก็ต้องตรวจเบรกต้องตรวจไฟต้องตรวจ ไฟเลี้ยวอะไรอย่างงี้เออก็ก็ก็ตรวจไปเถอะ ก็เขาตรวจเสร็จปุ๊บเขาว่าปรับเจ็ดร้อยปรับเจ็ดร้อยอะไรพี่ รู้ไหมว่าเขาพูดอะไรเขาบอกว่าเบรกข้างล่างอ่ะมันไม่แน่นอ่ะ อะไรไม่แน่นอ่ะพี่ ถ้าพี่ขับไปแล้วก็บีดเบรกนะแล้วก็มันไม่หยุดนะกูจ่ายเจ็ดร้อยกูจ่ายเจ็ดพันก็ได้ถ้าขับไปแล้วก็บีดแล้วมันไม่เบรกอ่ะกูจ่ายเจ็ดพันเลย เขาว่าอ๋ออ๋อก็ก็คือ ไอ้ ไปทะเบียนอะ ทะเบียนรถอะ มันสกปรกมองไม่ชัดอะโอ้ยพี่อะ ไปยืนตรงนู้นอะพระถ้าบอกว่ามองไม่ชัดอะแสดงว่าต้องไปซื้อแว่นอะ พูดแบบนี้ตรงๆไม่ไม่ได้คือแบบพูดแบบนี้จริงๆอะ
เราก็พูดภาษาเราคือแบบความหมาย
พูดภาษาไม่พูดภาษาไทยกับเขาอ่ะ
เนี่ยคือความหมายความจริง
โอ้ยอย่าพูดภาษาไทยกับเขาอ่ะแล้วแบบ เขาแบบอ๋อ แล้วเหมือนเขากำลังจะงุนงิดอ่ะพอเขาอยากเก็บตังค์ตั้งแต่แรกอ่ะเขาแบบมึงอ่ะมึงไม่ได้เห็นแบบมอเตอร์ไซค์ทุกคันอะมันจอดอยู่แล้วก็จ่ายตังค์ทุกคนอ่ะเออแต่กูไม่ได้เป็นทุกคนอ่ะกูเป็นกู กูไม่จ่ายตังค์ครับ เขาแบบอืมทำไมมึงต้องแบบเรื่องเยอะขนาดนี้มึงตักมึงมึงไปไปเลยเออกูไป bye bye
เราเอาใหม่
เออจริง แล้วก็จบไปเลย
แต่ก็เอาใหม่
เอาใหม่เร็ว
อารมณ์ไปแล้วอ่ะ
จะเล่าใหม่แล้วเออตำรวจเรียกแล้วไงต่อ
ไม่ก็ตำรวจบอกว่าเราขับเลนผิดอ่ะแต่ขับเลนซ้ายสุดอ่ะตำรวจจะให้เราขับเลนไหนอ่ะเออก็เลยเราพูดแบบนั้นไปอ่ะแล้วก็เขาว่าอ๋ออ๋ออ๋อก็ ก็ก็ต้องโดนปรับห้าร้อยแล้วโดนปรับอะไรอ่ะเขาขับเลนผิดนี่ผมไม่ได้ขับเลนผิดนะถ้าอยากให้เราโดนห้าร้อยเขียนเขียนใบสั่งดีเดียวผมไปจ่ายที่ตำรวจสถานีตำรวจเองอ่ะ
อันนี้พูด พูดภาษาไทยเลยเหรอ
พูดภาษาไทยเลยผมตอนโมโหเลยอ่ะตอนรีบเลยตอนโมโหเลยพูดภาษาไทยไปอ่ะแล้วก็อ๋อเดี๋ยวงั้นให้ให้ผมตรวจมอเตอร์ไซค์ก่อนเอาตัวอะไรพี่เอาก็ต้องตรวจเบรกต้องตรวจไฟต้องตรวจ ไฟเลี้ยวอะไรอย่างงี้เออก็ก็ก็ตรวจไปเถอะ พอเขาตรวจเสร็จปุ๊บเขาว่าปรับเจ็ดร้อยปรับเจ็ดร้อยอะไรพี่ รู้ไหมว่าเขาพูดอะไรเขาว่าเบรกข้างล่างอ่ะมันไม่แน่นอ่ะ อะไรไม่แน่นอ่ะพี่ ถ้าพี่ขับไปแล้วก็บีดเบรกนะแล้วก็มันไม่หยุดนะกูจ่ายเจ็ดร้อยกูจ่ายเจ็ดพันก็ได้ถ้าขับไปแล้วก็บีดแล้วมันไม่เบรกอ่ะกูจ่ายเจ็ดพันเลย เขาว่าอ๋ออ๋อก็ก็คือ ไอ้ ไฟทะเบียนอะ ทะเบียนรถอะ มันสกปรกมองไม่ชัดอะโอ้ยพี่อะ ไปตรงนู้นอะพระถ้าบอกว่ามองไม่ชัดอะแสดงว่าต้องไปซื้อแว่นอะ พูดแบบนี้ตรงๆไม่ไม่ได้คือแบบพูดแบบนี้จริงๆอะ
เราก็พูดภาษาเราคือแบบความหมาย
พูดภาษาไม่พูดภาษาไทยกับเขาอ่ะ
เนี่ยคือความหมายความจริง
โอ้ยอย่าพูดภาษาไทยกับเขาอ่ะแล้วแบบ เขาแบบอ๋อ แล้วเหมือนเขากำลังจะหงุดหงิดอ่ะพอเขาอยากเก็บตังค์ตั้งแต่แรกอ่ะเขาแบบมึงอ่ะมึงไม่ได้เห็นแบบมอเตอร์ไซค์ทุกคันอะมันจอดอยู่แล้วก็จ่ายตังค์ทุกคนอ่ะเออแต่กูไม่ได้เป็นทุกคนอ่ะกูเป็นกู กูไม่จ่ายตังค์ครับ เขาแบบอืมทำไมมึงต้องแบบเรื่องเยอะขนาดนี้มึงตังมึงมึงไปไปเลยเออกูไป bye bye
แล้วเขาก็
เออจริง แล้วก็จบไปเลย